ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมโชคดีสตูดิโอนะครับผมวันนี้เราเจอกันใน EP นี้ก็เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับที่เราจะเจอกันนะครับผมสำหรับ EP ที่แล้วก็เป็นสอนวิธีการใส่ฉากเขียว วิธีการตัดต่อฉากเขียวเบื้องต้นนะครับผมสำหรับ EP นี้ผมจะมาสอนวิธีการ Export นะครับผมโอเคก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ ทีนี้นะครับผมจะสอนวิธีการ export ไฟล์นะครับผมเบื้องต้นนะครับผมก่อนที่เราจะไปทำการ export นะครับผมจะสอน preview ก่อนนะผมมีน้องท่านหนึ่งที่สอบถามผมมาว่าเวลาเรา preview ไปภาพมันเบลอๆใช่ไหมครับมันเบลอแบบไหนมันเบลอแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะ preview ให้ดูนะครับผม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการ
นี่ครับมันเบลอแบบนี้ใช่ไหมครับทุกคนมันเบลอแบบนี้ใช่ไหมเหตุผลที่มันเบลอเพราะว่าเวลาเรา preview ใช่ไหมครับถ้าเครื่องไหนมัน CPU ไม่แรงหรือว่าแรมไม่น้อยนี่เราเลือกเป็น1:16นะผม1:16ไปภาพมันจะเบลอนะผมแต่ว่าถ้าเครื่องไหน CPU แรงๆหรือว่าแรมเยอะๆก็ บางทีผมก็ปรับเป็น1:2หรือว่าปรับเป็น Full ไปเลยนะครับตรงนี้ภาพมันก็จะคมชัดเวลาเราพรีวิวนะครับผมผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ การพรีวิวนะครับผมถ้าเราเลือกเป็น1:8มันก็ได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับนี่มันก็จะเบลอ
นี่ผมก็จะมาสอนวิธีการใส่ฉากเขียว
นี่ครับมันเบลอแบบนี้ใช่ไหมครับมันเบลอแบบนี้ตอนเราพรีวิวไปแต่ว่าถ้าเราอยากดูชัดๆเลยก็เลือกเป็น Full หรือว่าเป็น1:2ไปเลยก็ได้นะครับสำหรับวิธีการ Export นะผมสมมติว่าเราทำงานเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับผมทีนี้วิธีการที่เราจะได้ไฟล์งานที่เราตัดต่อเสร็จทุกอย่างแล้วเราจะเอาไปใช้เราจะทำยังไงนะครับผมให้ไปที่ขั้นตอนวิธีการ Export นะครับผม ให้เราไปที่ตรงหัวข้อ Export นะครับผมตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ Export ไปที่หัวข้อ Export นะครับผมคลิกไป1ครั้งนะครับผมทีนี้มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับผมจะสอนวิธีการตั้งค่าการ Export นะครับผมไฟล์ที่เราต้องการอยากใช้ Export สมมติว่าเราต้องการอยากได้ไฟล์เป็น .mp4 นะครับผมก็เลือก mp4 ไปนะครับผมทีนี้ผมจะเซตค่านะครับเซตไปที่ setting นะครับผมในการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับผมไปที่ setting นะครับอันนี้เป็นวิธีการตั้งค่าคุณภาพของวิดีโอที่เราจะนำไปใช้นะครับผมถ้าเราเลือกเป็น best นะครับผมตรงนี้นะครับผมก็มันจะได้เป็นวิดีโอที่มีความคมชัดสูงแต่ว่ามันจะใช้เวลา render นานนิดนึงนะครับจะใช้เวลา Export นานนิดนึงตรงนี้ก็จะเป็นbetter เป็นค่ากลางนะครับผมถ้าใครว่าเป็นเครื่อง CPU ไม่แรงก็เลือกเป็นค่ากลางก็ได้นะครับผมตัวนี้ เลือกเป็น good ก็ได้นะครับผม นี่ good อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับผมโอเค ทีนี้นะครับผมจะเลือกเป็น best ดีกว่านะครับผมสมมติว่าผมจะเลือกเป็น best นะครับ ผมก็กดโอเคไป อันนี้ก็เลือกเป็นส่วนมากจะเป็น H.264 เป็น H.264 นะครับเป็น custom ตรงนี้เป็นขนาดความละเอียดของหน้าจอนะครับผม เราจะสามารถเลือกก็ได้นะครับผม วิดีโอที่ผมบันทึกหน้าจอตอนนี้มันเป็นขนาดนี้นะครับนี่นะครับผมมันกำหนดมาตรฐานมาให้เลยนะครับผมแล้วก็เลือกประมาณนี้นะครับผมค่า bitrate อะไร frame rate อะไรก็ลองเลือกดูครับใครอยากได้เป็น 60 frame rate แต่ว่าผมอาจจะเอาเป็น 30 ก็พอนะเพราะว่ามันเป็นแค่วิดีโอคลิปสอนไม่ใช่เป็นพวกภาพที่มันเคลื่อนไหวเร็ววันนี้ก็เลือกเป็น 60 frame rate เช่นพวกเกมพวกอะไรพวกนี้ก็เลือกเป็น 60 frame rate ได้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้แค่ 30 ก็พอนะผม ทีนี้ถ้าเราตั้งค่าเสร็จแล้วก็กดโอเคไปนะผม ในส่วนนี้จะเป็นการตั้งชื่อวิดีโอนะผม สมมติว่าผมจะตั้งชื่อวิดีโอ ตรงนี้ก็เราก็ใส่ไปว่าเราอยากได้เป็นวิดีโอแบบไหนนะผม ชื่อแบบไหนนะครับตัวนี้ save to นะครับ save to เป็นการเซฟไฟล์ไว้นะครับ เราจะเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนนะเราก็เลือกเป็น save to ไปนะครับว่าสมมติว่าผมจะเซฟให้มันไปเปิดที่หน้าจอเดสก์ท็อปก็กดตรงเดสก์ท็อปตรงนี้ก็ได้นะครับผมเราก็เลือกกดเลือกโฟลเดอร์ไปนะครับผม เสร็จแล้วก็ให้เรากด Export ไปนะผมตรงนี้ก็ติ๊กเป็นให้มัน render ผ่านโดยใช้ GPU คือเป็นใช้การ์ดจอของเราในการ render มันจะ render แบบรวดเร็วนะครับผม แต่ใครไม่มีการ์ดจอก็จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากก็ต้องติ๊กแหละครับตรงนี้ โอเค ก็ใช้ใน GPU ในการประมวลผลนะผมก็เราก็กด Export ไปนะผมเราก็กดปุ่มนี้ไป แต่ว่าผมจะไม่กดนะผมโอเคนะผม ทีนี้สมมติว่าเรา Export เสร็จแล้วนะครับ สมมติว่าเรา Export เสร็จแล้วเราก็จะไปดูที่ตรงที่เรา Export มา มันก็จะเป็นไฟล์เป็นไฟล์ MP4 นะผมที่เรา Export มานะครับผม ผมจะเปิดให้ดูนะครับ หลังจากที่เรา Export เสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็นไฟล์ลักษณะนี้นะครับ ที่โผล่ในหน้าจอเดสก์ท็อปของเรานะครับผมนี่นะครับก็จะได้เป็นไฟล์ .mp4 ไปนะครับ ชื่อก็ตั้งประมาณนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอสอนในการ Export ไฟล์การตั้งค่าพรีวิวเล่นวิดีโอเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีวิธีการทำประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอในคลิปต่อไปว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบวิธีการสอนการ Export วิดีโอไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันใน EP ต่อไปนะครับผม